ใส่บาตรเสร็จเราทำอะไรต่อ กรวดน้ำ พุทธเจ้าไม่เคยสอนกรวดน้ำทั้งชีวิต นะ เป็นความเห็นสมณพราหมณ์เราอื่น พุทธเจ้าบอกแค่เจตนาสำเร็จประโยชน์แล้ว ไม่ต้องมีน้ำมีแก้ว ใส่บาตรเสร็จ พระให้พรไหม ให้ พุทธเจ้าไม่เคยสอนการอนุโมทนาในเวลาบิณฑบาต การให้พรคือเรียกภาษาที่ถูกต้องคือการอนุโมทนา จริงๆภิกขุในธรรมวินัยเนี่ยเลิกให้พรแล้ว พระอรหันต์ทั้งหลายแม้แต่สัมมาสัมพุทธะไม่มีการให้พร เพราะกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล ที่เราพูดให้พรเรียกว่าการอนุโมทนา หมายถึง พระพุทธเจ้าเนี่ยอนุโมทนาคือพระพุทธเจ้าจะบอกว่า กรรมที่เธอทำอันเนี้ยจะส่งผลอะไร การที่เธอให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ผลจะได้อะไร พระองค์กำลังบอกเหตุปัจจัย นะว่าสร้างเหตุนี้จะได้ผลนี้สร้างเหตุนี้ได้ผลนี้ นะ เนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยอนุญาตการอนุโมทนาในที่ฉัน ไม่ใช่ในที่บิณฑบาต นะ เคยทำบุญบ้านกันไหม เคย เรานิมนต์พระแล้วพระมาทำอะไร มาสวด สวดอะไร เราก็ไม่รู้ นะท่านก็สวดไปละ มีสวดแล้วมีทำอะไรอีก มีทำอะไรอีกบ้าง
รดน้ำมนต์ครับ
รดน้ำมนต์ นะมีไหม มีกันไหม อ่ามีเจิมด้วยนะประตูหน้าต่างนะเจิมบ้านเจิมอะไรต่ออะไร มีด้ายสายสิญจน์ไหม มี มีพยัญชนะด้วยนะอ๋อ มีพยัญชนะ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดพระศาสดาบอกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นเดรัจฉานวิชาขวางกั้นมรรคผลนิพพาน ตรัสไว้ สิบสามบุคคลสิบสามสถานที่ นะ ตรัสกับพระราชามหากษัตริย์ตรัสด้วยพระองค์เองว่าตัวท่านเองเลิกทำสิ่งเหล่านี้แล้ว และสั่งห้ามภิกขุทำสิบสองพระสูตร นะ และตรัสในมหาจัตตาริสกังธรรมปริยายังว่า ภิกขุรูปใดทำอย่างเงี้ยผู้นั้นไม่ใช่อริยบุคคล อริยบุคคลไม่ทำมิจฉาอาชีวะอันมีเดรัจฉานวิชามีประการต่างๆ สรุปแล้วเราเอาเดรัจฉานวิชาเข้าบ้านเข้าสำนักงาน เพราะเห็นโอ้บ้านนั้นก็ทำบ้านนี้ก็ทำแต่เราไม่เคยศึกษา